อาจะลองปิดไฟดูนะ
โอ้
โอ้
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เดี๋ยวแม่ออยจะมาเลี้ยงเลี้ยงตัวอะไรนะเนี่ยตัวสีเขียวๆทุกคนมาริโมะ เขาเรียกมาริโมะนะทุกคนนี่ เดี๋ยวแม่ออยแกะให้ดูอ่ะตัวเล็กมากนี่ อ่ะนี่นี่นี่ทุกคนนี่นี่นี่
ขอลองจับหน่อย
อ่ะลองจับหน่อยอ่ะเดี๋ยวเราเอาเขาใส่เข้าไปในน้ำก่อนอ่ะ
หรือเปล่า
เขาเพิ่งมาถึงวันนี้นะเดี๋ยวเราใส่น้ำเขาไว้ก่อนเนาะเพราะว่าปกติแล้วเขาอยู่ในน้ำนะ อ่ะใส่ลงไปเลยลูก
ป๋อง
อ่ะ
ป๋องสองตัวเหรอ
นี่ใส่ลงไปแล้วนี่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 อยู่นี่ สองสองตัวเขามีสองตัวอ่ะจริงๆเราก็จับเขาได้นะ เพราะว่าเราต้องมีการแบบอาบน้ำเขาด้วยหน่อยนะ อยู่ไหนเอามาจับไม่ได้วาย นี่ นี่เป็นสาหร่ายเนาะเป็นสาหร่ายมาริโมะอ่ะ
น้องฉันชื่อ
อุปกรณ์ของเราก็จะมีโหลแก้ว โหลแก้วของเรามีไฟด้วยนะทุกคนนี่เดี๋ยวเราจะติดไฟ เดี๋ยวเราจะติดไฟที่ฝาโหลนี่เอาเราซื้อมาตั้งหาก อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆทำนะหินนะนี่หินเราล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกอย่างต้องล้างสะอาดเรียบร้อยนะแล้วก็มีเกลือเขาจะให้เกลือมาด้วย
เกลือเกลือเกลือ
วิตามินอ่ะแล้วก็มีของตกแต่งนี่มีปลาดาวมีอะไรเยอะแยะเลยทุกคนเริ่มใส่หินลงไป
คือเหมือนข้าวเลย อ้าว
ใส่ลงไปเลย โอ้โห อ่ะพี่เซียนช่วยใส่ เติมน้ำ มาม่าช่วยเท
มาริโม
ตัวของต้องแกะด้วยเหรอ
อ่ะมาช่วยเทเติมน้ำลงไปแล้วทุกค
อ๋อใช่อันนี้
น เทพอประมาณก็ได้เดี๋ยวเราไม่รู้ว่าจะเราจะเลี้ยงรอดหรือเปล่าเลย หยดวิตามินลงไป
กิบกิบ หนึ่งสองเออ
บอกเอออ่ะ
พอยัง
พอแล้วอ่ะบีบให้น้องด้วย มันต้องการอาหารนะคะอันนี้มันเป็นอาหารของเขานะวิตามินเนาะบำรุง
สาม
เออใส่เกลือลงไปด้วยลืมเกลือหยุบมืออ่ะ
คืออะไร หยิบ หยิบ
ใส่เกลือ เอาของตกแต่งใส่เข้าไป อ่ะใครอยากได้อะไรก็ใส่เข้าไปอ่ะมีอุ้ยไฟไฟกัน
นี่ไง เนี่ยตัวตัวที่มันอยู่ใน My Singing Monster อ่ะ
อ่ะโอเคอ่ะตัวอะไรอ่ะ
ที่มันร้องดื้อ
อ๋อ อ่ะมีม้าน้ำมีปลาดาวสองตัว
ชอบประดาวสีนี้
ไอ้นั่นตัวนี้สีอะไรหอยหอยก็สวยดีอ่ะใส่ลงไปลูก
ชอบนี้
เสร็จแล้วเราต้องทำอะไรต่อใส่น้องลงไปเลย อ่ะโชว์ซิน้องตัวเล็กแค่ไหน ดูซิเนี่ยน้องตัวแค่นี้เองอ่ะโชว์โชว์ด้วยกันโอ้ยเลี้ยงน้องตัวเล็กมากเลยเราจะเลี้ยงกันรอดไหมเนี่ยลุงฮะ
เห็นขี้เลย
ฮะ เราจะเลี้ยงกันรอดไหมอ่ะใส่ลงไปเลยอุ้ยน้องลงไปแล้
มันมีตัวใหญ่
ว โอ้ยน้องลงไปแล้วไหนมาม่าขอดูของพี่เซียนแอ อันนี้เราติดไฟใส่ฝาไว้แล้วนะนี่มันมันไม่หล่น
อุ้ยเรนโบว์เลย
นี่สวยมากเลยทุกคนอ่ะปิดดูสิ
มันจะไม่ดูไฟมันกินไม่ดี
อ่ะปิด โอ้ยเหมือนเราอยู่ใต้ท้องทะเลเดี๋ยวมามาจะลองปิดไฟดูนะ
โอ้
โอ้ สวยงาม <laughs> สวยมากเลยน้องอยู่
เป็นโคมไฟได้ด้วยนะ
น้องเออเหมือนโคมไฟเลยน้องน่ารักมากทุกคน
เอ้ย น้องจะเริ่มโตแล้วน่ะ
นี่
ไหน
เรามาอยู่ด้วยกันใกล้ๆสวยงามมาก
ไม่
อ่ะโอเคนี่ก็สนุกสนานมากเลยเดี๋ยวอยากจะให้ พี่เซียนกับน้องซินทำอะไรอีกก็ติดตามชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่เซียนกับน้องซินด้วยนะคะ อ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไม่ต้องดัง สวยงามมากเลย
เอ๊ะ
ใส่
เดี๋ยวเราไปซื้อมาเพิ่มไหมเลี้ยงอีกตัว
ใส่อีกได้ไหมอ่ะ
เลี้ยง
ใส่อีกไม่ได้แล้วลูกต้องเปลี่ยนน้ำอาบน้ำให้น้องเออเดี๋ยวเราอาบน้ำให้น้องนะเดี๋ยวเรามาถ่ายคลิปตอนอาบน้ำน้องนะทุกคนอ่ะกดกดติดตามกันไว้นะ โอเค
แล้วใส่แล้วใส่อะไรนี้ได้ไหม
อันนี้ไม่ได้แล้วลูกอันนี้เรา
อันนี้เทเสร็จนี้ไปเลย
เออทิ้งไปเลยเดี๋ยวมาม่าเอาไปทิ้งโอเค
เทได้
ใส่